ตัวแทนนะครับวันนี้ครับมางานนี้ครับเป็นไงครับ
ครับผมวันนี้นะพวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาร่วมเอ่อเฉลิมฉลองงานในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับโชว์ของพวกเรากันที่พวกเราได้แบบเตรียมมาให้นะครับผมแล้วก็มีโชว์สุดพิเศษมอบให้กับทุกคนด้วยนะครับผม
ครับแล้วก็
จากเดินดูเป็นยังไงครับวันนี้
อูจะบอกว่ายิ่งใหญ่มากแล้วก็สวยงามมีของมากมายให้ช็อปกันมากมายนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาที่เซ็นทรัล at แฟชั่นไอแลนด์เยอะกันนะครับ
ถ้าพูดถึงเซ็นทรัลเราจะนึกถึงอะไรแต่ละคนที่เราโตมาด้วยกัน
อืม
ไอติม
เอ้ยเออ
ร้านอาหาร
เออผมคิดถึงแหล่งแฟชั่นเสื้อผ้า
เออเริ่มแล้ว
ผมนึกถึงแหล่งเทคโนโลยีครับ
เออ
ผมคิดถึงโซนอ่าโซนที่ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อ่า
เพราะเขาชอบ
อ๋อ
อ่า
อ๋อผมนึกถึง Family Time ครับ
อ่า
ผมนึกถึงของใช้ในบ้านทุกชิ้นเลยครับ
อ่า
ฝั่งนี้จะเปลี่ยนไหมจะเป็นไอติมไหมเราจะเปลี่ยน
ไอติม
อะไรอย่างวันนี้ก็วันนี้ก็แบบมาโชว์แบบเป็นให้แฟนๆได้ดูเลยเป็นยังไงบ้างเป็นบรรยากาศกลับมาอีกครั้ง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ที่มีคนรอพวกเราเยอะขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ที่มาเจอกับพวกเรานะครับผมก็หวังว่าจะได้รับความสุขและความสนุกกลับไปนะครับผม
ใช่แล้วต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆเพราะวันนี้เนี่ยเวทีเป็น สามร้อยหกสิบ
ใช่
เราได้เจอแฟนคลับเห็นหน้าเห็นตาแบบรอบเลยครับผม
อืม
ปกติ ATLAS จะสามารถโชว์ได้ทุกเวทีเลย เวทีเล็กเวทีใหญ่เวทีแบบอะไรก็ได้หมด
ก็ครับ
พยายาม
สามารถครับ
จริงๆสามารถครับ สามารถครับ
จริงๆมันลำบากไหมด้วยความที่เหมือนเวทีมันจำกัดมาแล้วด้วยจำนวนสมาชิกเรา
ไม่ลำบากครับ
ผมว่าเป็น
ATLAS สามารถทำได้ครับ
เออเป็นความท้าทายมากกว่า ผมว่ามันก็สนุกของเราด้วยเนาะแบบว่าเอ้ยจะดีไซน์ไงให้แบบเข้ากับเวทีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีกังวลไหมเต้นอยู่แล้วก้าวพลาด
กังวลครับ
ให้กังวลสุดเวลาเต้นเพราะว่ามันต้องแบบว่าหมุนมันต้องเดินตามหมุนไปด้วยเท้าเราเอง
ใช่ครับก็
ด้วยเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นการเน้นทำให้เต็มที่ครับบนเวที ถ้าถ้าพลาดปั๊บเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าอ่ะพลาดละอะไรอย่างเงี้ยเราเราต้องเต็มที่ทุกทุกวินาทีครับ
จะมีส่งซิกเข้าหากันนิดนึง
ผมคิดว่าพี่ผมว่ากำลังจะแย่ละช่วยผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไปยัง
อ่ะให้ฝากก่อนเชิญชวนเซ็นทรัลที่แฟชั่น
ครับผมเชิญชวนทุกคนมา Central at Fashion Island นะครับผมก็อย่างที่เห็นก็น่าเดินมากเลยครับผมก็ถ้ามาก็ก็ฝากมาด้วยนะครับผมก็ที่ดีๆอย่างนี้ครับ
อ่าไอ้อย่างวันนี้ก็เซอร์ไพรส์แฟนแบบมาโชว์เพลงใหม่ครั้งแรกด้วย
ครับผม ก็เป็นครั้งแรกของการโชว์เพลงใหม่ของเราเลยครับ I Got That Magic ครับผมแล้วก็เพิ่งปล่อยไป สอง วัน
วันครึ่ง
วันครึ่งวันครึ่ง
วันครึ่งก็ได้
แล้วสองแล้ว
แล้ว
สองแล้วสองสองวันแล้ว ก็ล้านกว่าแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเลย
อันนี้คือบอกหรืออะไร
อันนี้ขิง
หมายถึงว่าบอกว่าเออล้านกว่าแล้วนะขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ที่ชอบที่ชอบที่ผลงานของเรานะครับผมแล้วก็ผลงานชิ้นนี้พวกเราและทีมงานตั้งใจทำกันมากๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะแบบจะชอบกันมากๆ แล้วก็เต้นตามกันได้นะครับ
ง่ายครับ สบายสบายครับ
ก็จริงๆอ่ะ ใช่จริงๆ อยากจะฝากมาให้ดูแบบว่าเอ่อในงาน fest อื่นๆเผื่อเพลงเนี้ยจะมีอะไรที่มันใหม่ขึ้นเพราะว่าวันนี้เราก็ปรับมาตามเวทีด้วย
อ่า
มันเกินคาดที่เราคิดไปไหมว่าวันวันวันกว่าๆไปล้านวิวทะลุไปแล้ว
เกิน
เกินคาดมากครับ
ก็คือทำลายสถิติสถิติของ ATLAS เลยนะครับ รู้สึกแบบภูมิใจในตัว ALIZ ทุกคนมากๆ ขอบคุณมากๆครับผม
จริงๆ แค่แค่มีคนชื่นชอบในเพลงพวกเราแล้วก็รู้สึกว่า success แล้วครับผม
เป็นไงที่มาของเพลงเป็นยังไงบ้างที่มา
ใช่
เริ่ม
ที่มาเพื่อนเป็นไง
ไป
ของเพลงนี้เหรอ
ใช่ใช่จ้ะ
อ๋อ ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงแรกของปีนะครับ ก็กลับมาด้วยแนว Hip Hop Electronic นะครับ
อ่า
ก็เพลงนี้ก็เนื้อหาก็คือเราจะใช้เวทมนต์มาสะกดเธอให้เป็นของเรา
อ่า
แต่ได้อ่านคอมเมนต์นะคนก็ชมว่าเราโตขึ้นเก่งขึ้นทุกอย่างแบบ perfect
ครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับผม
ก็เราจะพัฒนาตัวเองต่อไปครับผม แล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อไปของพวกเราในปีนี้ด้วยนะครับผม
อะไรในส่วนของท่าเต้นล่ะท่าเต้นเป็นยังไงบ้าง
ยากครับ
แต่บอกง่าย
เออแต่บอกง่ายหรือยังไง
แรก ๆ ก็จะยาก
แรกๆก็จะยากอย่างนี้แหละ
ใช่ถ้าทุกคนอยากเต้นตั้งตั้งใจซ้อมมันก็จะง่ายเอง
เออ
เอ๊ะมันโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่
โอเค challenge
มาแล้วครับ เริ่มลงแล้วครับวันนี้นะครับ
แล้วอ๋ออยู่ดีก็ง่ายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมาด้วย
ตลาดเพลงอินเตอร์ไหมคะ
อะไรนะ
ไม่ได้ยิน
ครับผมก็จริงๆในทุกเพลงครับเราอยากจะให้ทุกคนทั่วทุกมุมโลกอยากให้พวกเขาได้ฟังเพลงของเราอยู่แล้วก็ไม่ได้เชิงว่าเจาะจงเอ้ยเจาะจงครับผม แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้รับฟังมันอย่างแบบชอบมากๆ แล้วก็เราตั้งใจกับทุกชิ้นงานมากๆเลยครับ
ครับผมด้วยด้วยความที่อย่างที่บอกว่าพวกเรา ATLAS เป็นนักสำรวจเนาะเราก็อยากพาทุกคนไปสำรวจในแบบในมุมมองต่างๆของพวกเราแล้วก็ไปสนุกไปกับพวกเราครับผม
อย่างอย่าง
ภาษา
ต้องรอดู
ครับต้องต้องรอดูครับผมใช่
ตอนนี้ต้องโฟกัสเพลงนี้ก่อน
จะบอกเลยว่าปีนี้สนุก
อ่าปีนี้สนุกปีนี้
แต่เราต้องคิดหลักไทยแหละเพราะเราเป็น T-Pop ไง
ใช่
อาจอาจอาจจะมีบ้าง
อ่า
ผสมผสาน
อืม
ค่อยว่ากัน
แต่อย่าง ATLAS ก็ทำให้ T-Pop มันสนุกมากขึ้น
ครับผม
ขอบคุณมากๆ
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
แต่อย่างเพลงนี้หลายคนก็โฟกัสเรื่อง costume เราภาพนิ่ง
ครับผม
มันแต่งยากว่าแต่ละคนเพราะดูแต่ละคนคือขนมาแบบว่า
ของผมง่ายสุดเลยครับ
แหมแต่ชิ้นเดียวสิ
เดี๋ยวเราค่อยดูเนี่ยเอาคนอื่นก่อนไป
อ๋อ
แต่ละคนเพราะว่าชุดค่อนข้างที่จะพ็อปแน่นมาก
อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มจากไหนก่อน
ของผมเอ่อประมาณสามชั้นครับ ก็คือมีเป็นเสื้อตัวยาวข้างในแล้วก็เสื้อกั๊กใช่ไหมแล้วก็ต้องผูกผ้าอีก แล้วก็ผมไปทำเล็บมาด้วย
อืม
อ่าให้ให้เข้ากับ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รองเท้าบูทสูงเพื่อให้อาจจะสูงเท่าเพื่อนหน่อย
อ่า
แล้วก็ยังไม่พอแล้วเติมหมวกให้สูงขึ้นไปอีก
อ่า
พี่สามชั้นผมสี่ชั้นนะฮะ
เฮ้ย
เออยังไงแพทว่าไป
เสื้อกล้ามชั้นหนึ่ง
เออ
เสื้อสีแดงอีกตัวหนึ่ง
อืม
เสื้อคลุมอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีขนนกด้วยครับผม
แล้วตอนเต้นถอดไหม
ถอดครับ
พี่ไม่ได้ถอดเลย
เฮ้ยใช่ประมาณนั้นครับผม
ของผมสภาพผมเป็นไงฮะ
ผมชั้นเดียวครับ
เออ
แต่มีผ้าพันคอ
อืมสวยมากนะ
เป็น จอมโจรปล้นใจ
เฮ้ย
เป็น
เป็นจอมโจรปล้นใจ
เป็น feel น้อยแต่มากแต่ผมว่าเข้ากับผมดีครับ
อ่าอ่ะไปที่วินเลยอ่ะ
สามชั้นสี่ชั้นพี่ไม่ต้องของผมนี่เป็นสิบชั้น ไม่ใช่เสื้อผ้านะวิกผม
อ๋อ
ต่อตั้งแต่ตีห้า
เสร็จกี่โมง
ฮะโอ้ได้ถ่ายก็เย็นเลยอะพี่กว่าจะถ่ายกว่าจะต่อเสร็จของผมนี่มีความมาเป็น feel แบบนักมายากลแบบผมยาว ยาสระผมเข้าได้ยัง
ต้องมาแล้ว
นี่เหรอครับ
เอ่อถ้ายาสระผมเข้าอันนี้ก็ต้องเป็นอาหารนกเข้าผมก็จะเป็นชั้นเดียวครับ แต่ว่าจะเป็นคอนเซปต์นกครับผม
อ่า
เป็นเหมือนนกฟีนิกซ์อย่างนี้เลยอะพ่นไฟได้ด้วย
พ่นไฟได้ด้วย
ใช่ครับผมแต่ก็จะไม่ไหม้นิดนึง
อ่า
สีดำเป็นอีกาครับเออก็เยอะ
ตามแม่
เป็นแมวเราไม่รอด
แม่ผมชื่อนกครับ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อ
เรื่องใจ
ไม่รอไม่รอพี่ไม่รอพี่ไม่รอ
อ๋อครับผมก็บอยอยากโบยบินกับเอลิสบ้างครับ
อ่า
ถูกถูก
โอเค
อ่ะพี่เจครับ
ครับของผมเอ่อชั้นเดียวครับ แต่ว่าผมมีชุดเกราะ
เฮ้ย
ใช่ใช่ก็ชุดเกราะเพราะว่า
มีสะเดาะก่อน
เราเป็นเหล็กเราสามารถไขแบบทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นล็อกเป็นเซ
เฮ้ย
ฟเป็นประตูบ้าน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
แล้วไข่หัวใจผมได้เปล่า
พี่ไขไม่ทันแล้วมั้ง
เปลี่ยนเรื่องครับมาเรื่องนี้ดีกว่า
ไปช้อปปิ้งจะรีบช้อปปิ้งเมื่อกี้ช้อปปิ้งอ่ะถึงเราแล้ว
อ่ะพี่โจ
ชุดเรามันยังไงบ้าง
มาเบามาเบา
มันหนักใจตรงไหน มันหนักใจที่ชุดหรือหนักใจที่ body เรา
มันหนักใจที่ body ผมนี่แหละครับจริงๆเอาตรงเอาตรงกดดันกดดันมากครับ
โอ้โหแต่
คือคือเขาว่าเพลงก่อนๆอ่ะเขาจะบ่นตลอดว่าแบบถ่ายแล้วก็เต้นแล้วก็ร้องอะไรเงี้ยอันนี้ไม่บ่นเลย
ไม่บ่นเลย
เย็นสบาย
เดินพิ้วอยู่กลางกอง
เออ
ก่อนถ่ายมันต้องมีการฟิตการอะไรก่อนไหมก่อนถ่าย
ก็ก็ strict พอสมควรครับผมก็รู้สึกว่าคืออยากให้ผลงานชิ้นนี้ออกมา perfect ที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้ enjoy ไปกับพวกเรามากที่สุดครับผมเราก็เลยต้องแบบต้องต้องเคร่งกับตัวเองนิดนึงครับผม
เขินไหมเวลาคนแชร์รูปเราในเซตนั้น
เขินครับ แต่แต่เอาจริงๆนะคือผมอ่ะผมก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจตัวเองอยู่พอสมควรครับ
เออต้องงี้
ถูก
ไม่ไม่ด้วยความว่าเราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อนใช่ใช่ใช่ก็เลยก็เลยนานๆทีเราได้กลับมาใช้ภาพนั้นกลับมาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แต่ว่าอยากฝากเพลงครับ
เออ
ทุกคนไปดูเพลงนะครับอย่าอย่า
อ่า
ดูเพลงครับดูเพลง
แล้วได้เห็น costume นี้บนคอนเสิร์ตใหญ่ของเราไหม
อันนี้ก็ไม่ทราบครับ
อันนี้ก็ยังไม่ทราบ
เอ๊ะแอบถามอีกแล้ว
ไม่ทราบคือ
เราติดตามได้ใน official ของเรานะครับผมอ๋ออ๋อจะบอกว่าเร็วๆนี้เราเราจะมีอัปเดตมาให้ทุกคนได้ได้ทราบกันครับผม เร็วๆนี้ครับ เราติดตามไปโฟกัสเอาเอาตอนนี้นะครับ อยากให้ทุกคนไปไปปั่นวิวกันก่อน
อ่า
เออ กี่ล้านนะครับ เอาให้ได้มากที่สุดแล้วกันครับ
อ่า
ไม่แต่ว่าอยากให้ทุกคนชอบกันครับ คือคือไม่คือไม่กดดันกันเลยแล้วก็ ชอบชอบชอบผมใช่ไหมครับ
แล้วแผนงานปีนี้วางไว้กันยังไงบ้างคะ
แผนงานปีนี้แหละครับ ก็เอาตรงเราเราวางทีมหลังบ้านไว้อย่างแน่นมากครับเพราะพี่ก็ทำงานกันหนักมาก เพื่อให้ปีนี้มันออกมาอย่าง ดีที่สุดครับผมอยากให้ทุกคนได้อิ่มกันผมว่าปีนี้ทุกคนน่าจะอิ่มกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับผม
ดูจากขอบตาทีมงาน
อย่าง ATLAS เป็นเหมือน
ใช่ครับ
ละครเวทีใช่ครับนิทานหิ่งห้อยนะครับผมก็จะมีผมพี่เจษแล้วก็เออร์วินครับผมใช่ก็จะรับรับบท
ยังเขา
ยังไม่บอก
ยังแน่เกือบแล้ว
ทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ รอติดตามนะครับ
ก็หลังจากที่ทุกคนเห็นไปนะครับว่ามีอ่า first read ไปกับอ่านักแสดงทุกๆท่านนะครับ ก็ ระหว่างทางก็ ATLAS ก็ทำงานไปด้วย ส่วนเราก็อาจจะมีเริ่มเข้าเวิร์กช็อปเริ่มเข้าสู่กระบวนการของอ่าละครเวทีมากขึ้นครับ
ใช่เตรียมตัวเรื่อยๆครับผม
ใช่ครับ แต่เดี๋ยวคิดว่าก็น่าจะมีอัปเดตมาให้ทุกคนเรื่อยๆแหละครับ
อย่าง ATLAS เป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำให้กระแส T-Pop มาแรงพวกเรามองว่า T-Pop เนี่ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยได้ยังไงบ้าง
อืม โอ้เอาเอาจริง ผมว่า T-Pop เป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วครับ แต่ว่าเราไม่สามารถทำได้ด้วยวงเดียวครับที่ทุกวงช่วยกันมากๆ แล้วก็เราเรารู้สึกดีใจมากที่ community T-Pop เรามันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับเราทุกวันนี้ก็คนหันมาฟัง T-Pop มากขึ้นเพราะเราช่วยเหลือกันมากขึ้นก็ดีใจมากๆครับผม
ใช่ครับ
เขาบอกว่า T-Pop เหมือนแบบพอครอบครัวใหญ่เนอะเหมือนพวกเราเหมือนชอบแบบเขาเรียกอะไร support ซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
จริงๆเวลาไปเจอวงวงอื่นอ่ะเหมือนเจอพี่น้องเลยนะ
จริง
ใช่ครับ
ก็จริงๆก็สนิทกันหมดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
รู้สึกเหมือนแบบเป็นวันรวมญาติอ่ะเวลาเรา
ใช่ใช่
เออ
ใช่ใช่
ได้เจอญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีครับผม
อ่ะปีนี้เนอะเดี๋ยวมีพวกรางวัล
ครับ
รางวัลต่างๆนะคะของเรามีชื่อเข้าชิงที่อยู่ไทยเนาะ
ครับผม
ก็
เอาจริงทุกทุกรางวัลที่เราเข้าชิงเราเราดีใจก็ขอบคุณหมดครับ อย่างอย่างที่บอกไปว่าจริงๆตอนเราทำงานเราไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยเราต้องต้องได้รางวัลอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเราหวังว่าเราทำอย่างเต็มที่แล้วก็คนชอบก็ดีใจแล้ว แต่ว่าการได้รางวัลผมว่าเป็นผลพลอยได้มากกว่าเนาะว่าแบบเอ้ยยังไงอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันให้กำลังใจพวกเรานะครับผมทำให้เรามีวันนี้ครับ
ฝากขอบคุณแฟนหน่อยครับสุดท้ายฝากขอบคุณแฟนแล้วก็ฝากซิงเกิลใหม่ของเราด้วย ดูเยอะๆอ่ะมาเร็ว
ครับผมฝากขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เอ่อคอย support พวกเราเสมอมานะครับ ทั้งในในทุกๆเรื่องนะครับ ผมยังไงก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับพวกเราสัญญาว่าปีนี้เราจะมีอะไรมากมายหลายอย่างมาให้ทุกๆคนได้ติดตามกันนะครับ ผมยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ
เย้
ขอบคุณนะครับ
มีจะทำอะไรให้แฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้ยห้าล้านก่อนเลยอ่ะห้าล้านสิบล้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาจริงเราถือเคส ค่ายเราถือเคส
เฮ้ยอันนี้จริง
ใช่เอาจริงพูดจริงถ้าเรามีอะไรแบบยิ่งใหญ่มากเราอาจจะยังไม่เราไม่สามารถพูดได้จริงเราต้องแบบต้อง
รอถึงทีเดียว
ต้องรอถึงเดียวรอเซอร์ไพรส์ทีเดียวเราถือเคสเราถือเคสเลย spoil มากไม่ได้ไงเนี่ยแหละเหตุผลเนี่ยแหละ ไม่ได้ปิดบังเราถือเคสเราถือเคสเรามีอะไรจริงๆแล้วเซอร์ไพรส์ดีกว่าครับ
อยากรู้ว่ากดไปดูเยอะ
อ่าครับผม